ก็สวัสดีคือเก่าอีกแล้วพี่น้อง กลับมาพบพ้อกับช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่เนาะพี่น้อง ก็รองพื้นพี่น้อง ขี้งัวเนาะ นี่ก็สิได้รองพื้นโดยปุ๋ยขี้งัวเนาะ ให้คนงาน ให้น้องๆ ให้พี่เขามาซอยเลยพี่น้อง ในเมื่อขี้ไก่หาบ่ทันเนาะพี่น้อง ก็เอาขี้งัวละ ปีหน้าจั่งสิเอาขี้ไก่เนาะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเกิดใส่ปุ๋ยเคมีไปก็คงจะบ่ได้ผลพี่น้อง เพราะว่ากว่ารากเขาจะออกเนาะพี่น้อง กว่าฮากเขาสิออกได้กินปุ๋ยกินหยังก็ ปุ๋ยก็คงจะจืดละ ก็สู้ชีวภาพพวกมูลสัตว์บ่ได้เนาะ ใน 3 ถึง 4 เดือนเนาะ เราจะค่อยใส่เคมีเนาะพี่น้อง หลังที่จากแปรดินไว้รอบนั้นเนาะพี่น้อง ก็เริ่มใส่ขี้งัวครับ ก็ได้แค่บ่ฮอดพอ 200 ถุงซ้ำพี่น้อง ได้ 180 90 ถุงเนาะ โอ้ เอาห่างๆ กว่าเก่านี่เด้อจักหน่อย เดี๋ยวมันสิบ่พอ เดี๋ยวมันสิบ่ทั่ว ก็ปล่อยเขาเฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้อง คนหลายแล้ว แล้วแต่เด้อว่าสิเฮ็ดแบบใด สิแกะเลยหรือว่าสิย้ายก่อน แกะเลยบ่ ประเมินดีๆ ได้ แกะเลยให้มันได้ทั่วได้ ประเมินดีๆ วางจั่งซี้ก่อนก็ได้ วางยาวไปก่อน เอาแนวฮูเขาก่อน มันสิเบิดจักกระสอบ นั่นแหละ มันสิคำนวณได้ ถ้าแม่นแนวนี้แล้วปุ๊บ มันสิไล่ออกเลยว่าเท่าใด บัดนี้เฮาก็ซอยเข้า ซอยเข้า แล่นตรงก่อนก็ได้ แล่นต้นทิ้ง ทิ้ง ทิ้ง ทิ้งจนสุดก่อน เดี๋ยวพี่สิปักไว้ก็ได้ เอ้า เดี๋ยวบอกแนวเฮ็ดเป็นลู่ทางก่อนพี่น้อง จั่งสิประเมินออกเนาะ ย้านมันบ่พอ ย้านบ่ทั่วถึงเนาะ แล่นตรง ตรงมาก่อน ตรงมาก่อน บ่ ทิ้งเป็นถุงก่อน พอก่อน พอก่อน ทิ้งเป็นถุงไว้ก่อน เพื่อสิเฮ็ดรูเข้าแหม เฮาสิบ่หลง ทิ้งเป็นถุงไว้ก่อน เอาเป็นถุงไว้ก่อนแนวนี้ เอาเลย ลงเลยถุงหนึ่งก่อน เอาลงถุงหนึ่งเลย เออ เดี๋ยวไปอีก ไปอีก เดี๋ยวสิบอก อ่ะ ลงเลย นี่แหละ เอาระยะนี่แหละ เอาประมาณนี้แหละ มันสิได้ประเมินออกเนาะพี่น้องเนาะ ทิ้งไว้ก่อน บัดนี้ก็สิแล่นรูเป็นยาวเลย ออกจากนี่ก็สิแล่นออก หัวออกท้ายเลย มันก็จะพอดี สิได้เฉลี่ยถืกเนาะ โอ้ย บอกว่า ก็ต้องจูนแกเลย <laughs> เพราะว่าแกบ่ค่อยอันนี้ แกก็ให้แกมาซอยงานประจำอยู่ในบ้านแหละพี่น้อง บ่ต้องเอาเข้ามา ยังว่า มันเหี่ยซ่างมัน แต่ดินมันสิแน่น
บ่ แต่เข้ามาขนาดนี้ก็ได้ มันเหี่ยบ่นี่ใส่
โอ้ย ซ่างมัน ซ่างมา มันบ่เป็นหยัง มันเหี่ยบ่หลายดอก รถไถมันบ่เป็นหยัง หน่อยเดียว แต่ทีเนี้ยคันแม่นว่ารถไถมันมาเหยียบดุแม่นบ่ ดินมันแน่น มันสิยกร่องบ่ขึ้น เพราะว่าหม่องนี้นี่มันเข้าออกตลอดเด้ ให้มันมีแค่แนวเดียว แต่เกิดมันมาหมุนกับรถนี่ ช่วงนี้มันสิแน่นเบิดเด้
เอาบ่อนเก่าแหละเนาะ
เออ เอาหม่องเก่า แล่นเข้าแล่นออก เอา เดินหน้ามานี่ มันอยู่หลุมนี่ ให้ล้อมันอยู่หลุมนี่ ดากมันสิได้ต่ำ เอา พอ พอแล้ว พอแล้ว ให้มันอยู่ในหลุมนี่แหละ ปล่อยใส่เกียร์ว่างเลย ใส่เกียร์ว่างโลด บ่ต้องใส่เบรกมือดอก <coughs> โอเคแล้วพี่น้อง วันนี้เราก็สิได้แล่นตามรูเลยเนาะ ตามแนวมันเลย เออ เดี๋ยวซอยเขาเจ้า เดี๋ยวซอยคนงานแกโหยขี้งัว ย้ายขี้งัวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ้อกันอีกเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ย่างเก็บถุงให้เพิ่นแล้วพี่น้อง ก็เหลือเที่ยวสุดท้ายแล้วเนาะ แปลงนี้ก็ ที่เห็นนี่ก็เร่งตัดต้นอยู่พี่น้อง แกก็จะถอนคือกันเนาะ ให้ทันปลูกเนาะพี่น้อง ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย ลมก็แฮงอยู่ แต่มีแต่ลมฮ้อนเนาะ ก็เหลือเที่ยวสุดท้ายแล้วพี่น้อง น่าจะเที่ยวสุดท้ายพอดีครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเก็บถุงก่อน บ่มีมือถือโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกรอบเนาะ ใส่แล้วเนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็ทยอยพากันกลับบ้านเนาะ ให้เขาเจ้าไปถ่าอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวถ่า ผมก็สิตามไปทีหลังเลยพี่น้อง ปลดขับเคลื่อนนำ ขับเคลื่อนสี่ล้อปลดออกนะ เออ ไป ไปแล้ว ไปคนละเส้นทางเลยพี่น้อง หกล้อก็สิแล่นทางใหญ่ เพราะมันลัดบ่ได้เนาะ หกล้อมันช่วงมันยาว อันนี้ก็สิลัดออกไป พู้นพุ้นแหละพี่น้อง ทางสังกะสีขาวๆ กลางจอพุ้นแหละ สิลัด มันมีทางถนนลัดไปเนาะ รถไถมันไปได้ ก็ถือว่าแล้วไปอีกภารกิจหนึ่งพี่น้อง ไป เรียบร้อย ไป เดี๋ยวเคลียร์ถุง แยกถุงดี ถุงบ่ดีออกก็กลับแล้วพี่น้อง ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็เข้าบ้านแล้วเนาะ คนงานก็เข้าบ้านหมดละ ก็เหลือแต่ผมเนาะ ก็เก็บของเก็บสัมภาระเรียบร้อยหมดละ นี่ก็จะได้เข้าบ้านคือกันแล้วพี่น้อง ก็ภารกิจต่อไปก็ต้องหาต้นมันพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ผมต้นมันยังบ่ทันได้เพียงพอเนาะ ซื้อมาแล้วบางส่วนเนาะ ก็จะปลูกได้ประมาณ น่าจะได้ประมาณครึ่งไร่นะพี่น้อง ประมาณครึ่งไฮ่เนาะ ได้ประมาณครึ่งไฮ่ มันก็เหลืออีกครึ่งไฮ่จะต้องไปหาต้นมันอีก เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มหายากแล้วพี่น้องต้นมันเนาะ ต่างคนก็ต่างปลูกเนาะ เตรียมพื้นที่เนาะ ในการปลูกแล้ว ก็โอเคพี่น้อง ก็วิถีบ้านๆ เนาะ ผมก็บ่ได้โฟกัสเนาะว่าคลิปในช่องบ่าวจิ๋วบ้านนานี่จะต้องโฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็วิถีชีวิตบ้านๆ เนาะ ในเรื่องการค้าขาย ก็สไตล์ผมอะพี่น้อง อีหยังที่ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์เนาะ ก็จะได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ ส่วนทั่วไปก็จะบ่ค่อยได้เฮ็ดลงปานใดพี่น้อง ก็จะลงใน TikTok แหน่ ในเฟซแหน่จั่งซี้พี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวจิ๋วบ้านนาได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะได้มาสรุปยอดในการปลูกเนาะพี่น้อง ให้ฟังอีกคลิปหนึ่งเนาะ หลังจากปลูกแล้วเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ